ทึกที่วัดจักรวรรดิราชาวาสคุณสุวิทย์ คุณ วิสิต อันนี้เป็นเพื่อนเอแบก แล้วก็คุณหน่องเป็นภรรยาคุณวิสิต เรื่องของเรื่องคือคุณสุวิทย์เนี่ย เป็นพุทธ แล้วก็บอกเป็นพุทธแท้ ภรรยาเนี่ยเป็นคริสเตียน คุณวิสิตเนี่ยเป็นคาทอลิกเป็นคริสต์ภรรยาเนี่ยก็บอกเป็นพุทธ ทั้งสองคู่เนี่ยอยู่ร่วม ชีวิตกันแม้จะนับถือศาสนาแตกต่างกัน เราจึงขอบันทึกความประทับใจไว้ตรงนี้ ใบกล้วยสวยสีขจีสด โลกงดงามตามประสา ใบกล้วยสวยสีขจีสด ให้โลกงดงามไปตามประสา หัวปลีสีแดงก็แจ้งตาธรรมดาฟ้าสร้างสีต่างกัน ใบกล้วยเขียวหัวปลีแดงไม่แข่งสีคนทำดีสื่อแสดงไม่แข่งขัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างต่างสำคัญ ร่วมแรงสร้างสรรค์สิ่งสุนทรเจริญธรรม